นิทานเรื่อง สีกากับพระ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขาเขียวขจี ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีวัดเก่าแก่ชื่อว่า วัดป่าพระสุมน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านทุกคน ภายในวัดมีพระมหาธรรมรักษ์ พระผู้ใหญ่ใจเมตตา อบรมสั่งสอนธรรมะให้ชาวบ้านเสมอ ท่านเป็นพระที่เปี่ยมด้วยเมตตา มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า อยู่ร่วมกับพระลูกวัดอีกหลายรูป เช่น พระอินทร์ พระหนุ่มที่เพิ่งบวชได้ไม่นาน ขยัน แต่ยังมีความลังเลในใจ พระสุริยะ พระอาวุโสใจเด็ด เคร่งครัดในวินัย เณรน้อยกล้า เด็กชายวัยสิบสองปีที่บวชเป็นสามเณร เรียนรู้ธรรมะอย่างขยันขันแข็ง ในทุกวัน วัดแห่งนี้จะมีชาวบ้านนำอาหารและของใช้มาถวายพระ ในนั้นคือ นางสีกา หญิงม่ายวัยกลางคน ใจดีและมีศรัทธามาก เธอมักมาช่วยกวาดลานวัด หุงหาอาหาร และฟังเทศน์ของพระมหาธรรมรักษ์เสมอ วันหนึ่ง ขณะพระกำลังเตรียมออกบิณฑบาตในตอนเช้า พระอินทร์แอบสังเกตเห็นว่านางสีกาใส่บาตรให้ท่านด้วยรอยยิ้มเสมอ จิตใจของพระอินทร์ผู้ยังเป็นพระหนุ่ม ก็เริ่มหวั่นไหวโดยไม่รู้ตัว พระอินทร์คิดในใจว่า สีกาผู้นี้ดูมีน้ำใจและเมตตา เหตุใดใจเราจึงไม่สงบ เณรน้อยกล้าที่คอยอยู่ใกล้ๆ ก็เริ่มเห็นว่า พระอินทร์มีท่าทางแปลกไป แต่ไม่กล้าพูดอะไร การต่อมา มีงานบุญใหญ่ที่วัด พระมหาธรรมรักษ์ได้ให้พระและเณรช่วยกันเตรียมงาน นางสีกาก็มาช่วยทำอาหาร ช่วยจัดดอกไม้ ทุกคนในหมู่บ้านมาช่วยกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็เกิดเสียงนินทาจากชาวบ้านบางกลุ่ม เช่น แม่คำและลุงผา ที่ชอบจับผิดคนอื่น แม่คำพูดว่า ฉันว่าพระอินทร์ชักจะสนิทกับสีกามากเกินไปแล้วนะ เห็นเดินคุยกันอยู่บ่อยๆ ลุงผาพูดว่า ใช่ใช่ ขืนปล่อยไว้ เดี๋ยวคนจะเสื่อมศรัทธาในวัด เสียงนินทานี้เริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน จนถึงหูพระสุริยะ พระสุริยะเรียกพระอินทร์มาสอบถามตรงๆ พระสุริยะพูดว่า อินเอ๋ย เธอได้บวชเป็นพระแล้ว ต้องสำรวมระวังใจ เหตุใดถึงทำให้ชาวบ้านเขากระหาเช่นนี้ พระอินทร์ก้มหน้านิ่ง ใจหนึ่งก็รู้ว่า ตนไม่ได้ทำผิด แต่อีกใจก็รู้ว่าตัวเองมีความหวั่นไหวจริงๆ นางสีกาเองเมื่อได้ยินข่าวนินทา ก็น้ำตาไหล เธอจึงไปกราบพระมหาธรรมรักษ์ นางสีกาพูดว่า หลวงพ่อเจ้าขา ลูกไม่เคยคิดเกินเลยกับพระอินทร์เลย ลูกมีแต่ศรัทธา อยากช่วยวัด แต่กลับกลายเป็นว่าโดนกล่าวหา พระมหาธรรมรักษ์ฟังแล้ว ก็ยิ้มอ่อน พร้อมกล่าวธรรมะที่กินใจทุกคน พระมหาธรรมรักษ์พูดว่า คนที่มีศรัทธาย่อมถูกทดสอบเสมอ เหมือนดอกบัวที่ต้องโผล่พ้นโคลนตม จึงจะงดงามได้ อย่าให้คำพูดของใครมาทำลายความบริสุทธิ์ในใจเจ้า หลังจากนั้น พระมหาธรรมรักษ์ได้นิมนต์ชาวบ้านมารวมกันที่ศาลาวัด เพื่อแสดงธรรมสอน พระมหาธรรมรักษ์พูดว่า สีกาเปรียบเสมือนผู้หญิงผู้ศรัทธา หากพระไม่สำรวม ย่อมทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธา แต่หากพระมั่นคงในศีลธรรม จะกลายเป็นเครื่องทดสอบความมั่นคงในใจของตนเอง ดังนั้น ทั้งพระและสีกา ต่างก็ต้องรักษาใจให้ใสสะอาด ชาวบ้านฟังแล้วก็ต่างอาย ที่ตนไปนินทา และกล่าวขอโทษนางสีกา พระอินทร์ได้เรียนรู้ว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจนั้น ไม่ผิด หากเรารู้เท่าทัน และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เขาจึงตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ไม่ใกล้ชิดสีกาเกินไป และใช้ศรัทธาเป็นแรง